ถ้าสินค้าของเจ้าคือกันกับคนอื่น ไปหับสินค้ามาจากบ่อนเดียวกัน แหล่งเดียวกัน คุณภาพคือกัน หน้าตาคือกันเลย แล้วเจ้าอยากขายดีกว่า อยากขายแพงกว่าเฮ็ดแบบใด แบบที่ลูกค้าบ่ติว่าราคาของร้านนั้นถูกกว่า หรือร้านเจ้าแพงกว่า มื้อนี้ Tookta จะมาให้คีย์นี้เลยเนาะ อยู่บนโลกใบนี้มีเพียงคน หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่โฟกัสแต่ราคาบ่ได้สนใจเรื่องหยังเลย โฟกัสว่าแต่ราคาถูกจะเอาแต่ราคาถูกอย่างเดียว แล้วอีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเด้ เขาเจ้าโฟกัสเรื่องหยัง เขาเจ้าโฟกัสความพอใจ ความพอใจณที่นี้บ่ได้แม่นความพอใจในสินค้า แต่ความพอใจในโตคนขาย แล้วเจ้าจะเฮ็ดแบบใดให้คนมาพอใจในโตเจ้าได้ โตเจ้าเองจะต้องเป็นแม่เหล็กศูนย์กลางดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเจ้าด้วยวิธีหยัง ด้วยวิธีคำว่าสร้างตัวตน สร้างตัวตนมีอยู่สามแบบคือ หนึ่ง ให้ความฮัก สอง ให้ความบันเทิง สาม ให้ความรู้ ให้ความฮักแม่นหยัง Tookta ยกตัวอย่างอย่างเช่นเพจเท่าวิน วินเก้าศูนย์แม่นบ่ เราเฮ็ดคอนเทนต์โดยการที่ซอยเหลือผู้คน ซอยเหลือคนที่ลำบากอยู่กะ อยู่ข้างถนน พอเจ้าเห็นคอนเทนต์ที่เราเฮ็ดปึ๊บ เจ้ารู้สึกดีกับเราและเจ้ากดแชร์ แชร์แล้วเจ้ากดไปติดตามเพจของเรา เจ้าอยากไปสนับสนุนคนคนนี้ เจ้ารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนดี เจ้าฮักเรา เจ้าก็เลยไปสนับสนุนเราโดยที่บ่ได้เบิ่งเลยว่าราคาของเราแพงหรือถูก แม่นหรือบ่แม่น ข้อที่สองเลยคือให้ความบันเทิงนักร้อง หรือว่าคนที่มาหลิ้นตลก หรือว่ายกตัวอย่างเพจคือเพจสาวตาดำ เพจสาวตาดำเจ้าเข้าไปเบิ่งแล้วแม้ว่าเราเฮ็ดอีหยัง ก่อนที่เราจะขายเราให้ความบันเทิงของเจ้า เราให้เจ้าหัว ให้เจ้ามีความสุขแล้วเราขาย นั่นน่ะคือให้ความบันเทิง ถ้าเจ้าบ่มีให้ความบันเทิง เจ้าบ่ถนัดเรื่องบริจาค เจ้าบ่ถนัดเรื่องตลก เจ้าเฮ็ดจั่งใด เจ้าให้ความรู้ได้บ่ ความรู้แม่นหยัง ความรู้ถ้ามื้อนี้เจ้าขายผ้าไหม ขายเสื้อไหมอยู่ เจ้าให้ความรู้ลูกค้าว่าผ้าไหมแบบนี้มันต่างกันแบบใด ผ้าแบบนี้กับผ้าแบบนี้มันต่างกันแบบใด แล้วเวลาซักเด้ สามารถซักเองได้บ่ แล้วซักแบบใดมันจึงจะทะนุถนอมผ้าของเจ้าได้ อ่า เห็นบ่นี่ก็คือความรู้ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการซื้อกับตัวจริง เขามั่นใจว่าซื้อกับคนนี้แล้วจะบ่ผิดหวัง จะบ่เฮ็ดให้เขาเจ้าเสียใจ คนบ่ได้ย้านที่จะซื้อของแพง แต่ส่วนหลายคนย้านซื้อแล้วผิดหวัง ซื้อแล้วเสียใจ เนี่ยคือสิ่งที่คนย้าน ถ้าเจ้าฮู้แบบนี้แล้ว มันจะดีส่ำใดถ้าโตเจ้าออกมา ให้ความรู้ ให้ความฮัก ให้ความบันเทิง ถ้าเจ้าออกมาเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามข้อนี้ โตเจ้าจะขายดีส่ำใด แล้วก็จะมีคนเว้าว่าอีก เอ้า แล้วก็ยังถูกต่อราคาอยู่ การที่เฮาถูกต่อราคาต้องมาเบิ่งตรงนี้นำว่าเฮามีจุดต่างให้ลูกค้าโฟกัสบ่ ถ้าเฮามีจุดต่างลูกค้าจะบ่ไปโฟกัสที่ราคา ถ้าเฮาเป็นคือกันหมดเลย ชื่อเสียงก็บ่ดังคือกัน ราคาก็คือกัน คุณภาพคือกัน แล้วลูกค้าบ่มีบ่อนโฟกัส ลูกค้าก็จะไปโฟกัสที่ราคา ลูกค้าก็จะไปเบิ่งว่าราคาไผถูกกว่าจะซื้อกับคนนั้น และนี่เองเป็นหยังต้องมาลดราคาแข่งกัน การที่ลดราคาแข่งกันนั่นคือการลดราคาแข่งกันเจ๊งนะ อันนี้คือผลสำรวจของตลาดโลกเลย ถ้าไผลดราคาลดราคาแข่งกันนั่นแหละเจ๊งไวที่สุดเลย ถ้าไผที่มักความรู้และสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป และแอดไลน์มิส Tookta ที่ขึ้นหน้าจอนี้เนาะ Tookta มีความรู้ส่งให้เจ้าฟรีตลอด สำหรับคลิปนี้ Tookta ลาไปก่อน สบายดี